กล้วยหวีใหญ่ๆนี่ค่ะมื้อนี้ค่ะ สิบวชชีกล้วยกันเด้อค่ะ สูตรไผสูตรมันนะคะสิล้างกล้วยให้สะอาดเราไปต้มก่อนค่ะ จั่งบ่ฝาดค่ะ เนื้อก็สิแน่นๆค่ะ ไปต้มกล้วยกันเลยค่ะ ยี่สิบนาทีค่ะ รอให้กล้วยเดือดค่ะ สุกเดือดค่ะ จั่งสิเอามาบวชค่ะ รอให้กล้วยสุกกันค่ะ รอให้เย็นกันค่ะ บ่ทันได้บวชหรอกค่ะ ต้มแล้วก็ชิมเบิ่งก่อนค่ะ อืม กล้วยหวานค่ะ <laughs> ต้องใส่น้ำตาลหลายค่ะ สิปอกกล้วยค่ะ เฮ็ดกล้วยบวชค่ะ ต้มแล้วค่ะ ต้มให้สุกแล้วค่ะ ปอกไปก็กินไปนำค่ะ <laughs> กล้วยที่ต้มสุกแล้วเราก็มาปอกเปลือกค่ะ ผ่าเป็นสอง แบ่งครึ่งแล้วก็แบ่งซีกค่ะ กล้วยที่ได้ก็สินิ่ม เวลาเราเอาไปใส่น้ำกะทิน้ำเชื่อมนะคะ ก็สิเข้ากันแซ่บค่ะ พร้อมที่สิบวชชีแล้วค่ะ บวชชีกล้วยค่ะ มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ได้กล้วยมาแบบสุกค่ะ ก็สิแซ่บหวานค่ะ นิ่มๆค่ะ ไปฝากผู้เฒ่าค่ะ มื้อนี้ค่ะ น้ำเดือดแล้วก็สิเอาน้ำตาลลงไปค่ะ ให้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ใบเตยให้หอมนำค่ะ ก็สิละลายน้ำตาลก่อนค่ะ เราก็สิเคี่ยวน้ำตาลจนละลายค่ะ แล้วก็สิใส่กะทิลงไปค่ะ น้ำสิน้อยสิหลายก็แล้วแต่คนมักคลุกคลิกมักน้ำหลายก็ใส่ตามใจชอบเลยเด้อค่ะ น้ำตาลละลายหมดแล้วก็สิเอากะทิลงค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ เคี่ยวให้กะทิแตกมันค่ะ ใส่เกลือลงไปตัดหวานตัดมันจักหน่อยค่ะ ขนมไทยเราเนาะค่ะ ต้องใส่เกลือค่ะ เคี่ยวกะทิแตกมันแล้วก็สิใส่กล้วย ลงไปแล้วค่ะ หอมหอมหอมค่ะ ใส่ไฟกลางค่ะ คอยตุ๋นค่ะคอยต้มไปค่ะ กล้วยลงค่ะ กะสิต้มกล้วยต่อให้เดือดแล้วก็สิยกลงได้แล้วค่ะ กล้วยบวชชีค่ะ หอมหอมหวานหวานมันมันแซ่บๆค่ะมื้อนี้ค่ะ กล้วยบวชชีค่ะแซ่บๆค่ะมื้อนี้ค่ะ อืม แซ่บๆค่ะ
มาแจมอีกแล้วค่ะ <laughs> โอ้โฮ อื้อฮือ อื้อฮือ <chuckles> หมดแล้ว